ถ้ากรณีนายเวรเป็นชาวทิพย์ การแก้ไขชาวทิพย์เข้าใจนะครับ ยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์ผีปีศาจอสูรมารพรหม โอเคนะ วิธีการแก้ไขคือทำบุญอุทิศให้เขา ขอขมากันบ่อยๆและใช้หนี้กรรมอย่างฉลาด อย่าคิดนะครับว่าทำบุญอุทิศให้เขาแล้วเขาจะไม่เอา อย่าคิดนะนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เวลาพวกคุณโดนภูตผีปีศาจรังควานกันเนี่ย หลายๆคนจะไปหาหมอผีใช่ไหม มาไล่ใช่ไหม คุณคิดว่าถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ผีเหล่านั้นถ้าโดนหมอผีไล่ โดนนักเลงเอาไม้มาตีมาไล่ออกจากบ้านของคุณ เขาจะโกรธคุณมากขึ้นหรือเขาจะมีความสุขมาก อืม เขาโกรธมากขึ้น มันไม่จบครับ ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ คุณเคยทำเขามาแน่นอนเขาถึงทำคุณได้ คุณทำบุญแล้วก็อุทิศให้เขา บอกเขา บอกให้ฉลาด ในการพูดนะครับ บางคนบอกว่าไปขอเพื่อทำพิธีขอขมากรรม ขอขมากรรมแต่ไม่ทำบุญให้ เหมือนมีหนี้สิบล้าน ไม่ควักแม้กระทั่งบาทเดียวใช้หนี้ แต่ไปขอประนอมเลยอะ มันน่าที่จะยกหนี้ให้ไหม แต่ถ้ามีหนี้สิบล้าน แล้วเดินเข้าไปหาเขา พี่ ผมนะ มาขอแฮร์คัท ผมมีตอนนี้เนี่ยเก้า เก้าล้าน ล้านหนึ่งไม่มีจริงๆ ผมขอเลยนะพี่นะ แฮร์คัทได้ไหม แบงค์เขายินดีคุยครับ และต่อให้แบงค์ไม่คุยยังฟ้องต่อ ท่านเชื่อไหมครับว่าความโกรธของเจ้าหนี้จะลดลง หนี้สิบล้าน หายไปเก้าล้านเหลืออยู่ หนึ่งล้าน มันไม่โกรธเท่าหนึ่งล้านแล้วครับ มันไม่โกรธเท่าสิบล้านเท่าเดิมแล้วครับ อานุภาพในการเบียดเบียนกันมันจะลดลง อันนี้คือความจริง แล้วมีไหมอาจารย์ที่อาจารย์ประสบการณ์ของอาจารย์ ไอ้พวกที่ไม่เอาเลยมีไหม มี เลือดต้องล้างด้วยเลือด ไอ้พวกผีโง่ๆนี่มี นะครับ เขาผูกเจ็บมาเยอะ เขาจะเอาให้ได้ไม่มี ให้ส่งให้เขาตลอด มันจะสว่างว่าเป็นก้อน วืบมา กูไม่เอา สมมติเป็นผีนะ วืบมา กูไม่รับ ไม่เอา ไม่รับ ไม่เอา เสร็จแล้ว ล้อมอยู่ ท่านดูนะครับ คนโกรธกันเนี่ยหัวใจเป็นยังไง ทุกข์ใช่ไหม เผารน บางคนเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ ผมเห็นรายการควรอวดผี บอกผีทำแท้งมาปั๊บไม่มีเสื้อผ้าใส่ ตัวดำๆอย่างเงี้ย ทุกข์ไหมฮะ ทุกข์ เสร็จแล้วพอกองบุญมันล้อมมันมากๆเข้ามากๆเข้ามากๆเข้า สุดท้าย เอาก็เอาวะ และบางคนนะครับเขารออยู่พวกเวลาที่พวกเราอธิษฐานให้กับคนป่วยเนี่ยให้เจาะจงเข้าไปนายเวรเนี่ยเจาะจงกันเข้าไปที่นายเวรที่อยู่ในร่างกาย ออกนะออกจากแม่ฉันฉันจะทำบุญให้ออกมาออกมานะ เขาได้รับเขาก็ออก คือมันไม่ใช่ฐานะที่จะอยู่ได้ เพราะว่า มันอยู่ในที่ที่ลำบากอยู่แล้ว พอมันได้กระแสบุญปั๊บมันมันสบายอ่ะมันจะถูกกระแสบางอย่างดึงออกมาโดยธรรมชาตินะครับ